สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์ของเล่นนะครับมามีตัวอะไรบ้างครับ นี่ตัวแรกเลยครับ ก็คือเจ้าช้าง นะอันนี้เป็นสีฟ้า อีกตัวนึงเป็นแบบเดียวกัน และเป็นสีเขียวนะครับ ลักษณะการเล่นนะครับก็นี่ เปิดออกแบบนี้
ถ่านกี่ก้อนอ่ะ
สองก้อนครับ ขนาด สอง เอ นะครับอืมปึ๊บ ครับ เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเขาวิ่งแข่งกันครับ สวิตช์เปิดตรงนี้ นี่ นี่
โอ้โห เร็วมาก
ไฟด้วยอ่ะ ดู หนึ่ง สองไป อ่ะโอเคมามาดูตัวอื่นต่อนะครับ อันนี้เป็นเจ้าควายแล้วก็เจ้าวัว ใส่ถ่านสามก้อนนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้เจ้าควาย เจ้าวัวเปิดสวิตช์ตรงนี้ มีไฟที่ตาด้วยอ่ะไป อ่ะเอาสิงโต ม้า นี่วัวสีชมพู แล้วก็มีเจ้า dinosaur ด้วย อืม โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย